LUKWA Model นวัตกรรมความปลอดภัยมั่นใจ สุขอนามัยไร้โควิด-19 นวัตกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา ยุค New Normal ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ปัจจุบัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษา สถานศึกษาต้องเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ที่สอดรับกับมาตรการป้องกันการระบาด พร้อมกับเตรียมมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนได้รับผลกระทบจากการเรียนในรูปแบบที่เปลี่ยนไป นักเรียนคือหัวใจของการจัดการศึกษา โรงเรียนนาว่าพิทยาคม ท่าประสิทธิ์ประชานุเคราะห์ มีความตระหนักในความสำคัญ และเล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันหาแนวทางที่เป็นรูปธรรม ในการช่วยเหลือดูแลนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นไปตามหลักสูตร และมีทักษะชีวิตดูแลตัวเองได้ให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม อุบัติเหตุ และอุบัติภัย ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักเรียน ตลอดจนความปลอดภัยในสถานศึกษายุค New Normal ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนั้น โรงเรียนนาว่าพิทยาคม ท่าประสิทธิ์ประชานุเคราะห์ จึงมีนวัตกรรมในการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ LUKWA Model เป็นกระบวนการดำเนินงานบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับความปลอดภัยในสถานศึกษายุค New Normal วิถีใหม่ในโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมี 3 กลยุทธ์ฉุดนักเรียนพ้นภัยโควิด-19 และใช้วงจรคุณภาพของดร.เดมมิง PDCA เป็นกลไกและรูปแบบของการดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน กลยุทธ์การบริหารจัดการและการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษายุคโควิด-19 วิสัยทัศน์ สร้างความเข้มแข็ง ระบบดูแล แก้ปัญหาตรงจุด ใช้กลยุทธ์แก้ปัญหา ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตครบทุกมิติ พันธกิจ 1. การบริหารดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน 2. พัฒนาครูที่ปรึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และมีทักษะในการดูแลและคุ้มครองนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล 4. ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม เป้าหมาย 1. เพื่อให้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบมีคุณภาพตามมาตรฐาน 2. ส่งเสริมครูที่ปรึกษาและบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และมีทักษะในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ในการเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ตามมาตรฐานการศึกษา 4. นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์การบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้พัฒนาขึ้นจากผลการวิเคราะห์ข้อมูล สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลยุทธ์ที่ได้จึงมุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษายุค New Normal วิถีใหม่ในโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรม LUKWA Model และ 3 กลยุทธ์ ฉุดนักเรียนพ้นภัยโควิด-19 ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 ตัดความเสี่ยง กลยุทธ์ที่ 2 สร้างภูมิคุ้มกัน กลยุทธ์ที่ 3 มุ่งมั่นป้องกันโควิด-19 ในสถานศึกษา นวัตกรรม LUKWA Model ประกอบด้วย L Look การมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน U Understand การเข้าใจปัญหาของนักเรียน K Knowledge การนำสิ่งที่รู้สู่การปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดให้กับนักเรียน W Well สิ่งที่ดีควรส่งเสริมและพัฒนาให้กับนักเรียน A Agency การประสานหน่วยงานอื่นๆ มาช่วยพัฒนาและแก้ไขปัญหา LUKWA Model คือนวัตกรรมที่นำมาใช้ในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนในสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วิธีการ โดยการมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในปัญหา และสามารถนำองค์ความรู้และวิธีที่ถูกต้องมาแก้ปัญหา ส่งเสริมพัฒนา ตลอดจนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนในสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการยกระดับความปลอดภัยมั่นใจ สุขอนามัยไร้โควิด-19 ตาม 6 มาตรการหลัก DMHT RC และ 6 มาตรการเสริม SSETCQ เพื่อป้องกันโควิด-19 ในสถานศึกษาอีกด้วย จากการใช้นวัตกรรมLUKWA Model และ 3 กลยุทธ์ในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลทำให้สามารถเสริมสร้างทักษะชีวิตและความปลอดภัยให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง และสามารถคุ้มครองนักเรียนได้อย่างเหมาะสม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019